สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Mook Berry Channel นะคะสำหรับวันนี้มุกก็จะมาแชร์สูตรทำครีมบำรุงผิวแบบง่ายๆค่ะ สูตรนี้ก็ใช้ได้ทั้งช่วงเช้าแล้วก็ช่วงก่อนนอนนะคะ เป็นสูตรที่ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวของเราค่ะ แล้วก็ช่วยลดเลือนริ้วรอยด้วยค่ะ ส่วนขั้นตอนวิธีทำจะมีอะไรบ้างเราไปดูกันเลยค่ะ
ส่วนผสมที่เราจะใช้ในสูตรนี้ก็คือเจลว่านหางจระเข้ค่ะสำหรับใครที่มีเจลเลมอนหรือว่าเจลส้มเจลมะเขือเทศก็ใช้ตัวนั้นได้เลยนะคะ เจลว่านหางจระเข้ก็มีขายที่เซเว่น CJ ห้างสรรพสินค้าค่ะ ไม่ว่าจะเป็นวัตสันนะคะ หรือจะสั่งจาก Lazada หรือว่า Shopee ก็ได้ค่ะ ในสูตรนี้เราจะใช้เจลว่านหางจระเข้ 2-3 ช้อนชาค่ะ หรือกะปริมาณได้ตามต้องการเลยนะคะ ส่วนผสมตัวต่อไปที่เราจะใช้ในสูตรนี้ก็คือ Baby Oil ค่ะ หรือใครมีน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นก็ใช้เป็นน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นได้เลยนะคะ ใครที่มีวิตามิน E ก็ใช้เป็นวิตามิน E ได้เลยค่ะ หรือจะใช้เป็นน้ำมันมะกอกก็ได้ค่ะ Baby Oil หรือว่าน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นเขาจะช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวค่ะ แล้วก็ช่วยทำให้ผิวกระจ่างใสด้วยนะคะ ในสูตรนี้เราจะใช้ Baby Oil หรือว่าน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น 2 ช้อนชาค่ะ จากนั้นก็คนส่วนผสมให้เขาเข้ากันค่ะ จากนั้นนะคะส่วนผสมตัวสุดท้ายก็ให้เราใช้น้ำผึ้งค่ะ น้ำผึ้งเขาก็จะช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวค่ะ แล้วก็ช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรียที่เป็นต้นเหตุของการเกิดสิวด้วยนะคะ ช่วยสมานแผลด้วยค่ะ ในสูตรนี้เราจะใช้น้ำผึ้งครึ่งถึง1ช้อนชาค่ะ จากนั้นก็ผสมให้เข้ากันค่ะ ใครที่กลัวเหนียวหน้าก็ไม่ต้องผสมน้ำผึ้งเยอะนะคะ แต่ว่าสูตรนี้ไม่ทำให้เหนียวหน้าค่ะทุกคน เสร็จแล้วเราก็จะได้เนื้อครีมที่สวยมากเลยค่ะ จากนั้นก็หากระปุกเก็บไว้ใช้ได้เลยนะคะ สูตรนี้ก็เก็บไว้ในตู้เย็นเก็บไว้ใช้ได้นานเลยค่ะ
สำหรับขั้นตอนวิธีการใช้สูตรนี้นะคะ ก็ให้เราใช้สูตรนี้ทำลงผิวหน้าของเราช่วงเช้าแล้วก็ช่วงก่อนนอนได้เลยค่ะ ช่วงก่อนนอนก็ทาทิ้งไว้ตลอดทั้งคืนเลยนะคะ ส่วนช่วงเช้าก็ทาสูตรนี้เสร็จแล้วก็ทากันแดดแต่งหน้าได้ตามปกติเลยค่ะ สูตรนี้ก็ใช้ทาบำรุงได้ทุกวันเลยนะคะ ก็ไปทดลองทำกันดูได้ค่ะ ส่วนใครที่มีผิวที่แพ้ง่ายก็ควรที่จะทดสอบความแพ้ก่อนนะคะ สูตร DIY แต่ละสูตรนะคะ เป็นสูตรจากธรรมชาตินะคะ เป็นสูตรที่เรามีส่วนผสมอะไร เราก็สามารถที่จะนำมา DIY หรือว่านำมาผสมได้นะคะ ก็ไปทดลองทำกันดูได้ค่ะ คลิปนี้ต้องขอตัวก่อนแล้วค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ